ท่าน ครับก็ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับวันนี้ ซึ่งทางท่านอนุรักษ์ทางหลวงพ่อและก็ทางกองเลขานะครับทุกท่าน ได้ นัดโดยกระทันหัน แบบว่าฉุกเฉินเพราะช่วงนี้ที่จริงก็เป็น วันที่อยู่กับครอบครัววันมหาสงกรานต์วันสงกรานต์ในช่วงเทศกาลอยู่นะครับ ทุกท่านให้ความสำคัญตรงนี้นะครับผมก็ ขอโทษด้วยแต่งกายก็ไม่สุภาพ เดินทาง จากอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดไปแสดงความมุทิตาความกตัญญูกตเวทีในวันที่สำคัญ ของเรานะครับของคนไทยเราคือวันสงกรานต์ ครับ มาถึงที่โคราชท่านอนุรักษ์ก็โทรว่าครูตอนนี้ครูถึงไหนแล้วตอนแรกผมว่าจะมาลงที่นางรองนะครับแล้วก็ให้ทางคณะทำงานของผมที่ละหานทรายมารับ เราเข้าประชุม พอดีทางท่านอนุรักษ์ก็บอกว่าผมจะไปรับที่บุรีรัมย์ไปรับที่โคราชที่บขส.โคราช มาถึง ก็ได้ยีบหนึ่ง10 นาทีแล้วก็ไปอาบน้ำที่บ้านท่านอนุรักษ์กินข้าวที่นั่น นะครับ สิ่งที่สำคัญวันนี้นะครับท่านครับ8 ปี ที่ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับท่านเป็นจิตอาสาอย่างท่านอนุรักษ์ว่าที่ได้ขับเคลื่อนงานของงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็น สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไม่ใช่แค่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราขับเคลื่อนกันจนมาถึงวันนี้แล้วก็ปีนี้นะครับ ก็ผมได้มีโอกาสที่เข้ามาพบปะกับ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน โดยเฉพาะท่านอนุรักษ์ ท่านพระครูนะครับ กว่าจะถึงตรงนี้ได้ เราก็ลำบากแสนเข็ญ ว่า คือผมย้อนนิดหนึ่ง ผมมีโอกาสที่จะพูด ไม่มากแต่ว่าพูดนิดหนึ่งว่า คือ ผมเองก็ ท่านให้ ความเคารพนับถือ มากแต่บางท่านผมบอกตรงๆว่า ก็ขาดความเชื่อถือนะครับเพราะ เล่นกับสำนักราชวังไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับทีนี้กว่าที่ผมจะมาพบกับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ถ้าหากว่าผมไม่เล่นของจริงผมบอกตรงๆว่าผมติดคุกตั้งนานแล้วผมหัวขาดไปนานแล้วจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ผมณวันนี้ ยัง เห็นว่าการที่เราจะร่วมมือร่วมใจที่จะขับเคลื่อนเรื่องของงบประมาณตรงนี้เพราะว่าแต่ละครั้งที่ผมเข้าร่วมประชุมก็หลายครั้งการขับเคลื่อนงบประมาณนะครับ ที่จะมาจัดงานนาฎศิลป์สร้างสรรค์ ของปีที่8ของจังหวัดบุรีรัมย์ มันขับไม่ได้ มันเคลื่อนไม่ได้ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรที่ขับไม่ได้เคลื่อนไม่ได้ทีนี้ผมเชิญท่านราชเลขามา เมื่อวันที่26ที่ประชุมที่ไอ้ศูนย์ราชการที่ศาลากลาง เชิญท่านพระสายพระเทพ ท่านกำนัน ท่านข้าหลวงของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อมายืนยันชัดเจนว่าของนี้คือของแท้ ไม่ใช่ของเทียม <laughs> นะครับ งานก็ขับเคลื่อนไม่ได้ผู้ว่าก็ไม่อนุมัติ วัฒนธรรมก็ไม่อนุมัติอะไรเรื่องงบประมาณนี่ครับที่จริงเงิน 200,000 นะครับ เงิน 200,000 บาทมันไม่ใช่พอเรื่องของงานตรงนี้ มันไม่พอนะครับ ผมว่างานมันใหญ่มันยิ่งใหญ่และพอดีทาง ท่านพระสหายพระเทพ คุณแก้ว ก็บอกว่า คุณก้าวคือป้าก้าว หรือท่านสวรินทร์ธนโชคนันทรัตน์ที่มาพบกับพวกเราแล้ว ท่านก็บอกว่า ผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ของ อนุบาล
ระดับ สามระดับ
3 ระดับใช่ไหมจะพาเข้าเฝ้า องค์พระเทพ เข้าในสำนักพระราชวัง ท่านก็ยืนยันชัดเจน ท่านครับ เพราะฉะนั้นเราคิดอย่างไรที่จะทำตรงนี้ล่ะครับ ผมที่จริงอ่ะผมเป็นผู้ประสานกับสำนักพระราชวังเพื่อให้ท่านทุกท่าน ผมเป็นเพียงแต่ว่า เพื่อนำสิ่งเหล่านี้เพื่อไปนำเรียน ให้ สิ่งนี้ได้ประสบความสำเร็จที่จะเข้าในสำนักพระราชวังกันได้คณะกรรมการทุกท่านนะครับคือส่วนนี้ ผมยังไม่บอกนะครับว่าเราจะเอาจากไหนเพราะตอนนี้คือมันมึนตึ๊บแต่ผมมีช่องทางแล้ว ผมมีช่องทาง ก่อนที่ผมจะบอกตรงนี้ผมขอให้ท่านนะครับ ช่วย คิดก่อน เราร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อขับเคลื่อนงานให้ได้ขอเชิญท่าน
ประธานจิมมี่
ครับท่านประธานจิมมี่ครับผมเชิญครับ